เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่ในช่องอยู่ค่ะ น้องจ๋าเอารถมาสด้านะคะ ตัวมาสด้าสอง ตัวซีดานมาให้ชมนะคะ คันนี้ก็ได้ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่าตัวถูกนะคะ แต่สภาพถือว่ายังใหม่น่าใช้งานอยู่นะคะ ตัวรถโครงสร้างสวยเดิมยังไม่มีชนนะคะ วันนี้น้องจ๋าคัดแต่สีเด็ดๆมาให้ชมเลยเผื่อใครที่ ตามหาแล้วก็อยากได้สภาพเดิมแบบนี้นะคะ เอาไปเลยคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพตลอดอายุสัญญา แล้วใครอยากจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้ ตัวรถเดิมนะคะ รถมือเดียว รถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ใหม่ เหลี่ยมสันกระโปรง ฝาตัวรถเหมือนเดิม สวยกริบนะคะ ตัวมาสด้าโลโก้สวยใหม่นะคะ พร้อมทะเบียน เก้ากไก่วแหวน สี่เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ ตัวรถสวยเดิมมากท่านผู้ชมใครที่ตามหาอยู่นะคะ ลูกค้านะคะ มาหาน้องอาจารย์เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ตัวรถสวยมากนะคะ ล้อแม็กสวยเดิมนะคะ แม็กสวยเดิมไม่มีแก้ไขดัดแปลงไม่มีรอยเบียดรอยร้าวรอยชนนะคะ ตัว กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ รุ่นนี้ก็มี Smart Entry ให้แล้วมาพร้อมชุดแต่งนะคะ ได้ตัวสเกิร์ตสีดำตัดกับตัวรถมาด้วยทำให้รถดูสวยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ถือว่าเป็นประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ได้เครื่องยนต์สี่สูบนะคะเป็นเบนซินล้วนนะคะ สีสวยสภาพตรงปก ใครที่อยากได้รถผ่อนถูกๆนะคะ สภาพดีปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์หรือว่าชอบตัวมาสด้าอยู่แล้วไม่ควรพลาด ลูกค้าดูได้เลยนะคะ เนี่ยดูแก็บด้านข้างนะเนี่ยรถไม่มีชนไม่มีอ้าไม่มีง้าง ไฟท้ายสวยแท้เดิมนะคะ ตัวมาสด้าสองโลโก้เดิมนะคะ ไฟท้ายสวยเดิมนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบ ท่านผู้ชมนัดดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวรถสวยเดิม นะคะ ตรงปกแน่นอน ตัวนี้นะคะเขาให้กล้องถอยมาแล้วนะคะ ลูกค้านะ รุ่นนี้เขาให้กล้องถอยมาแล้วนะ แล้วก็มีที่เปิดนะคะประตูฝาท้ายด้านหลังด้วย เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยสภาพเปิดเข้ามาตัวรถ ไม่มี ชำรุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภายในต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของตัว เก็บสัมภาระด้านหลังนะ นี่โอเคนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะนะ ดูกว้างนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลทางโรงงานเดิมอยู่ครบทั้งหมด คือจะจ๋าให้ดูเนี่ยเน้นรถโครงสร้างเดิมนะคะ ให้ดูรถเดิมๆไม่มีชน รายละเอียดโครงสร้างสวยใหม่มากนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะกิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีขยับไม่มีถอด รายละเอียดโครงสร้างเดิมสวยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่พับเบาะลงนะคะต้นรุ่นนี้เขาจะถึงจะเป็นตัวซีดานแต่เขาสามารถพับเบาะลงได้นะคะ ลูกค้านะ เอาเป็นว่าใครชอบสีแดงนะคะ วันนี้จ๋ามาให้ชมแล้วนะคะ ใส่ กันรอยมาให้แล้วนะคะ ลูกค้า ใส่กันรอยมาให้แล้วด้วยนะคะ นี่ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ เก็บข้างสวยแท้เดิม รายละเอียดชัดเจน นี่ภายในก็ดูกว้างนะ ภายในก็ดูกว้างก็ไม่ได้แคบมากนะคะ ใช้งานง่ายสภาพเดิมๆสวยๆ ท่านผู้ชมใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ นี่ โอเคนะคะนี่ เบาะสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าไปใช้ได้เลยนะคะตัวเบาะไม่มีล้มไม่มีขาดนะ แต่ว่ายังไม่มีที่พักแขนแถวกลางนะคะกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่ง หนึ่งเบาะนะคะฝั่งข้างคนขับก็คานเสาบีนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะด้านซ้ายนะน็อตเดิมแผงประตูดูสดคือสภาพรถช้ำไม่ช้ำนะคะลูกค้าก็สามารถมองด้วยตาเปล่าออกได้นะคะเนี่ยสปอยเลอร์สวยนะคะ เนี่ยแผงประตูสวยใหม่นะคะทุกจุดเลย ดูง่ายค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่ เบาะฝั่งแก้มด้านซ้ายก็ไม่มีล้มไม่มีขาดนะคะ เฮดรูมสวยขาวสะอาดใหม่นะคะ คือเวลาลูกค้ามาชมรถตัวจริงถ้าลูกค้าดูรถไม่เป็นนะคะมาหาจ๊ะจ๋าได้นะคะแจ้งจ๊ะจ๋าได้เลยว่าพี่ดูรถไม่เป็นนะคะดูยังไงแนะนำพี่หน่อยนะคะแบบนี้ปรึกษาจ๊ะจ๋ามาได้เลยนะคะเพราะว่าน้องจ๋ายินดีแนะนำให้ข้อมูลนะคะข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าอยู่แล้ว ดูแผงประตูนะคะแผงประตูเนี่ยถ้ารถมันมันช้ำเนี่ยมันจะมีรอยขีดรอยถลอกนะคะรอยข่วนนะคะแน่นอนนะแต่ตัวนี้นะคะมีที่พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะคานเสา เอ สภาพสวยสภาพเดิม นะคะน็อตนะคะไม่ได้อ่าตัว ช่องแอร์นะคะพวงมาลัยนะคะสภาพเดิมนะคะพวงมาลัยก็มี cruise control แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะมี multifunction นะคะมี Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยครบเลยนะคะหน้าจอตรงกลางนะคะคอนโซลรายละเอียดต่างๆตัวรถไม่มีแก้ไขดัดแปลงถ้าลูกค้ายังกังวลนะคะกลัวรถที่จะจ๋ารีวิวเนี่ยไม่ตรงปกนะคะไม่สวยนะคะลูกค้าสามารถนะคะ จ้างช่างนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะถ้าคุณลูกค้ายังกังวลนะจ้างช่างมาดูรถได้เลยนะคะแต่ชั่วโมงละ สามพัน นะ ถ้าลูกค้าอยากจ้างช่างมาชั่วโมงละ สามพัน แต่ว่า ถ้าลูกค้ามาจองแล้วเจ้าจ๋าก็จะมีช่างมาตรวจรถเหมือนที่ลูกค้าจ้างมาแต่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายให้ทางบริษัทเพชรยนต์จ่ายให้นะคะตรงนี้คือข้อดีของการซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าที่ เป็นเจ้าของกิจการรัฐวิสาหกิจพนักงานเอกชนพนักงานรัฐบาลหรือเจ้าของกิจการต่างๆนะอยากได้รถสวยๆหนึ่งคันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งนะคะเจ็ดที่นั่งรถ เอส ยู วี หรือจะเป็นกระบะหรือยังไงนะคะติดต่อสอบถามน้องจ๋าเข้ามาว่าน้องจ๋ามีตัวเลือกให้เยอะนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพรถเนี่ยทางเราคัดสรรคัดเกรดให้จริงๆนะคะไม่มีรถชนแน่นอนถ้าซื้อไปเจอชนหนักก็แค่เอามาคืนค่ะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่จะขายรถมาห้าปีนะคะก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะเน้นความสวยความเดิมที่จะเอาไปส่งต่อให้ลูกค้าใช้งานต่อเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลย นะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ ได้เครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ ก็จะไม่มีการดัดแปลงตัดต่อ หรือว่าการแก้ไขใดๆเลยนะคะ ท่อเก็บสายไฟตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่อง ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งไม่มีผิดปกตินะคะ เบ้าโช้คตัวน็อตอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ถ้าลูกค้ายังกังวลให้ลูกค้าดูที่สีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยมากนี่เครื่องยนต์ยังใสยังสวยกริบไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะแบตเตอรี่เช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะคะเพิ่งเปลี่ยนตอนเดือนสามนี่เองค่ะท่านผู้ชมนะคะปีหกแปดนะอันนี้เพิ่งเดือนหกนะคะเพิ่งได้สามเดือนลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆได้เลยนะคะคันนี้ดูนะคะไม่ไม่ต้องกลัวว่าโดนกระแทกข้างโดนชนหน้ามาดูตัวน็อตก็รู้แล้วค่ะลูกค้านะคะคือเวลาถ้าเราตรวจรถไม่ผ่านหรือรถโดนชนหนักมาเราก็ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะอันนี้คือน้องจ๋าขอแจ้งลูกค้าก่อนถ้าลูกค้าเจอเจอกลัวเจอรถไฟแอดชนหนักนะคะอย่าลืมว่าถ้ามาที่เพชรยนต์นะถ้ารถชนหนักมามันก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจะต้องตรวจไม่ผ่านแน่นอนนะคะแต่ตรงนั้นแล้วนะคะเราก็ยืนยัน warranty ให้เพราะว่าเรามีการคัดรถให้ก่อนนะคะเรามีการตรวจสอบรถเข้าก่อนก่อนที่จะนำเข้ามาเนี่ยเราจะมีการเช็ครถให้ลูกค้าก่อนนะคะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วไปเอามาเลยนะคะรถทุกคันสามารถตรวจ story ที่มาที่ไปได้ทุกคันนะคะ สามารถเช็คได้ดูจากตัวน็อตนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะก็คือรถใช้งานแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลก็ถือว่าใช้น้อยมากนะคะเฉลี่ย สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะรถเจ็ดปีใช้งาน สี่หมื่น โลถือว่าใช้น้อยมากนะคะแล้วก็ราคาดีเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครสนใจคันนี้คิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและเป็นทรงและสีที่ตอบโจทย์ลูกค้าอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานนะคะสามารถโทรมาจองล็อกรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้มาเจอรถตัวจริงไม่ชอบยินดีคืนเงินนะคะที่สำคัญฟรีดาวน์ได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะทำได้ทุกเงื่อนไขขึ้นอยู่กับความต้องการและโจทย์ของคุณลูกค้านะคะรถของเรามีเอกสารพร้อมเล่มพร้อมภาษีพรบครบกุญแจครบสองดอกนะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะสนใจอย่าลืมโทรหาน้องจ๋าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้น้องจ๋าจะเอาคลิปอะไรมาให้ลงให้ชมนะคะบอกเลยว่าไม่ซ้ำคันแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ